เวลาในการทำมาหากินเวลาในการพักผ่อนเนี่ยอัลลอฮ์ให้ถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงกว่าเนี่ยเรายังเอาดุนยาเนี่ยนะฮะเอามาเบียดบังช่วงเวลาดีๆที่เราจะมีต่อพระผู้เป็นเจ้าอ่ะแสดงว่าเราเองอาจจะยังเป็นคนหนึ่งที่เห็นค่าในดุนยามากกว่าอาคิเราะห์ก็เป็นได้ วันก่อนเนี่ยผมได้ยินน้องมุสลิมะคนหนึ่งเนี่ยกำลังอธิบายเรื่องของความกุชัวในขณะที่ละหมาดคุณผู้ชมน้องคนนี้บอกว่าไอ้การที่เราเนี่ยอัลลอฮุอักบัรเนี่ยขณะที่เราทำการตักเบรกอดอกอยู่เนี่ยแล้วเราก็ใจลอยเราไปนึกถึงว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะขอดูอาอะไรดีนะฮะขอดูอาอะไรบ้างพอเราซูญูดปุ๊บเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ซูเราะห์อะไรเนี่ยไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยบางทีเราก็เข้าใจว่าเราก็ละหมาดอย่างดีนะแต่ความกูชัวเนี่ยถ้าพอที่จะอธิบายให้ฟังกันง่ายๆการละหมาดต้องกูชัวความกูชัวคืออะไรการอยู่กับปัจจุบันในขณะที่เราละหมาดคุณผู้ชม ให้เราเนี่ยได้รู้สึกว่าขณะที่เรายืนเนี่ยเราไม่ได้ยืนยืนกับข้างฝาเราไม่ได้ยืนสุญูดฝาผนังเราไม่ได้ก้มลงเพื่อทำการกราบซัยดะห์หรือผ้าปูละหมาดแต่ในความรู้สึกของผู้ศรัทธาที่จะต้องชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก็คือการที่เรารู้สึกว่าเรานั้นได้ยืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์แล้วอะ โฟกัสสายตาของเราเนี่ยมันจะต้องไปอยู่ในจุดที่เรากำลังสุญูดตรงไหนตำแหน่งที่เราสุญูดเนี่ยสายตาจะต้องมุ่งไปอยู่ตรงนั้นเลยเมื่อสายตามุ่งเสร็จหัวใจก็ต้องมุ่งด้วยว่าให้ความรู้สึกของเราในขณะที่เราเปล่งเสียงซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ก็ดีซูเราะห์ต่างๆก็ดีเนี่ยให้ดุจเหมือนกับเรายืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์จริงๆคุณผู้ชมนั่นคือความคุชัวะอยู่กับปัจจุบันการระหว่างบ่าวกับพระเจ้าของเขาอ่ะ ชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อพระเจ้าโดยเฉพาะในขณะที่เราทำการละหมาด ชัดเจนให้ได้ว่าเราทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆใช่ไหมเราทำเพราะรักเนี่ยเขาบอกการทำอิบาดะห์ด้วยความรักต่ออัลลอฮ์มันจะไม่เหนื่อยที่เราเหนื่อยเพราะว่าใจเรามันลอยใช่ไหมอ่ะเราเผลอเลอนึกถึงเรื่องหนึ่ง สอง สาม สี่คิดเรื่องงานเรื่องการปะปนอยู่ในเวลาละหมาดทั้งทั้งที่การละหมาดจริงๆเนี่ยสิบนาทีสิบห้านาทีก็เสร็จอัลลอฮ์ให้เราเนี่ยกับเวลาในการทำมาหากินเนี่ยเวลาในการทำมาหากินเวลาในการพักผ่อนเนี่ยอัลลอฮ์ให้ถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงกว่าเนี่ยเรายังเอาดุนยาเนี่ยนะฮะเอามาเบียดบังช่วงเวลาดีๆที่เราจะมีต่อพระผู้เป็นเจ้าอ่ะช่วงเวลาดีๆที่เราเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุดเนี่ยแสดงว่าเราเองอาจจะยังเป็นคนหนึ่งที่เห็นค่าในดุนยามากกว่าอาคิเราะห์ก็เป็นได้อย่าลืมนะครับในส่วนของการละหมาดซึ่งเป็นอิบาดะห์หลักสำคัญเนี่ยวันนึงเนี่ยเราใช้เวลากันไม่เยอะนะไม่ถึงชั่วโมงนะฮะรวมกันไม่ถึงชั่วโมงแต่วันนี้และช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมและท่านเนี่ยได้เอาดุนยาเข้ามาสอดใส่เอาเข้ามาสวมอยู่ในอะไรอยู่ในช่วงเวลาที่คนกูชั่วที่สุดเนี่ยยาวนานแค่ไหนแล้วในเมื่อชีวิตของเรามันสั้นเรารู้ว่าความตายมันใกล้เข้ามาถึงเรามาร่วมกันปรับเปลี่ยนและพัฒนาการละหมาดของเราเนี่ยให้เป็นความกูชั่วและอยู่กับปัจจุบันการระหว่างบ่าวกับอัลลอฮ์ให้มากกว่านี้กันดีไหมครับมาร่วมกันคุณผู้ชม อย่าไปเสียเวลาต่อคนไม่รักเราคนไม่ชอบเรา กลับมาขัดเกลาจิตวิญญาณให้ชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเอง ที่มีต่อพระผู้เป็นเจ้าในการทำอิบาดะห์ร่วมกันคุณผู้ชมครับ แล้วลองนึกภาพดูสิคุณผู้ชม พยายามเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์บอกถ้าบ่าวเหมือนกับเดินหาอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะวิ่งมาหาเขาเนี่ยอัลลอฮ์เปรียบเปรยขนาดเนี่ยแปลว่าอะไร การที่เรามาคุยกันถึงจุดเนี้ยผมบอกเลยว่าอัลลอฮ์ทรงเมตตา ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกเหมือนกับผมนะซึ่งอธิบายไม่ได้นะอินชาอัลลอฮ์การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตกำลังจะมาถึงแล้วครับ เมื่อใดก็ตามที่การสุญูดที่การยืนทำการละหมาด การนั่งตะชะฮุดทุกท่วงท่าล้วนแล้วแต่สัมผัสได้ถึงการอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์อาจารย์เวลาพูดถึงการละหมาดแปลว่าการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์เราไม่ได้ยืนแล้วก็ไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้า เราไม่ได้ยืนละหมาดเพียงแค่เอานะผ่านๆไปมันก็เสร็จเสร็จไป แต่เรายืนละหมาดเพราะเรากตัญญูเรายืนละหมาดเพราะมันเป็นช่วงเวลาพิเศษ ที่เราได้มีโอกาสยืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ดูเราอยู่ครับ ดังนั้นถ้าจะใส่ความรู้สึกและความหอมหวนของการละหมาด อยากจะใส่เท่าไหร่ใส่ไปให้เต็มที่ เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของบ่าวเล็กๆ ที่ได้มีโอกาสยืนต่อหน้าพระเจ้าของเขา เห็นไหมครับว่าการละหมาดเนี่ยเป็นสิ่งที่วิเศษขนาดไหน อัลลอฮ์ถึงบอกว่าการละหมาดคือสิ่งเดียวที่จะยับยั้งเราจากความชั่วได้